ดูฮะ กำแพงหลังแตกไปแล้วครับผม กำแพงหน้าเหลือสี่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Catzila Channel นะครับผม วันนี้อยู่ในเกม SCUM นะครับผม ในช่วงลองไปเรื่อยนะฮะ ฮะ ตั้งชื่อตอนซะด้วย เป็น อี พี แรกที่จะลองทำอะไรที่แบบ ลองไปเรื่อยนะครับผมว่า เฮ้ย วิธีนี้มันได้ผลไหม วิธีนี้มันได้ผลไหม ทริคในการเล่นเกม SCUM ต่างๆนะครับผม ก็จะลอง test ไปเรื่อยๆ เป็น อี พี อี พี ไปนะครับผม ใครชอบแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อ่ะ เรามาเริ่มถึงวิธีการที่ผมจะลองใน อี พี แรกเลย เพราะว่า อ่า เคสเนี้ย เป็นเคสที่ผม อ่า เริ่มใช้ใน patch ปัจจุบันแล้ว ในการเจาะบ้านคนอื่นนะครับผม raid บ้านคนอื่นนะฮะ ในการเจาะกำแพงต่างๆนะครับผม ด้วยเจ้าปืนกระบอกนี้ครับ อ่ะ นี่ครับผม เอ็ม แปดสิบสอง เอ หนึ่ง นะครับผม หรือว่า อ่า ปืนบาเลตที่ทุกคนรู้จักนั่นเองนะครับผม กระบอกนี้ ในการเจาะบ้านนะฮะ ก็ยังมีหลายคนสงถามว่า อ่ะ แล้วอย่างพวกกำแพงเนี่ยฮะ กำแพงหนึ่ง กำแพงสอง กำแพงเลเวลสาม เลเวลสี่ และเลเวลห้าเนี่ย ใช้บาเลตในการเจาะกี่นัด กำแพงถึงจะแตก สมมุติเราจะไป raid บ้านคนอื่นอย่างเงี้ย เราต้องการเจาะไปแบบเร็วๆเลยฮะ เจอแบบ โอ๊ยเหี้ยแบบบ้านเจอบ้านกำแพงหนึ่งเงี้ย ต้องมานั่งไขล็อกก็จะช้าไปฮะ บางคนก็ไขไม่เก่ง บางคนก็ไม่ชอบไข แต่อยากแบบ raid เฮ้ย บ้านหนึ่งเวลหนึ่งแบบ ของน่าจะพอมีให้เราต่อยอดบ้าง แล้ว ไอ้ มีบาเลตอยู่ในมือ ฟาร์มบาเลตได้มาอย่างเงี้ย อ่ะ ไปลองเจาะดูฮะ คือวิธีเนี้ยผมใช้ อ่า เป็น จะเรียกว่าวิธีหลักไหมที่ในเจาะการ raid บ้านอยู่ประจำก็คือ ไม่ใช่ ไม่เชิงวิธีหลักครับผม แต่ถ้าเจอบ้านที่เป็นเลเวลเพิ่ง หนึ่ง สอง สาม เลเวลต้นอย่างเงี้ย ผมจะเลือกใช้บาเลตเลยฮะ เป็นการเจาะที่ไวมากฮะ ต้องบอกก่อนว่าบาเลตใช้กระสุนจุดห้าศูนย์ บี เอ็ม จี นะฮะ ซึ่งเป็นกระสุนขนาดที่แรงที่สุดในเกมแล้วฮะตอนนี้ อ่ะ พูดเยินเยอะสาธยายกันไปนะฮะ อ่า เรามาดูนะฮะว่ากำแพงหนึ่งนะฮะผม อ่า เรามาดูเลือดก่อนนะ เลือดกำแพงนะครับผม กำแพงเลเวลหนึ่งครับ เลือด สองเจ็ดห้า นะครับผม เลเวลสอง แปดสองห้า นะครับ เลเวลสาม หนึ่งสามสองห้า นะครับ เลเวลสี่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับผม แล้วก็แข็งแรงที่สุดนะครับผม เลเวลห้า นะครับผม สองสี่ห้าศูนย์ นะครับผม อันนี้ตามลำดับเลเวลเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า นะฮะ เราจะใช้บาเรตในการเจาะนะฮะ เจาะกำแพงที่ระยะหนึ่งร้อยเมตร เราจะไปเจาะที่ระยะหนึ่งร้อยเมตร คือเราเจาะที่โซนปลอดภัยได้เลยฮะ ระยะหนึ่งร้อยเมตร ถามว่าวิธีนี้ใช้ได้กับ ทุกเซิร์ฟไหม ใช้ได้กับทุกเซิร์ฟครับ แต่ เราก็ต้องมีทรัพยากรที่เพียงพอด้วยนะครับ ถ้าใช้กับทุกเซิร์ฟ เพราะว่าวิธีนี้จะใช้ได้ดีที่สุดกับเซิร์ฟที่เป็นเซิร์ฟที่เป็นคูณเยอะๆ เซิร์ฟ high loot อะไรประมาณนี้ครับผม เรามาเริ่มลองเจาะกันดูเลยฮะ เราจะลองเจาะที่ระยะหนึ่งร้อยเมตรนะฮะ ซึ่งผมบอกก่อนว่าอาจจะมีผลเรื่อง อ่า เรื่องการยิงโดนไม่โดนนะฮะ ประมาณนั้น อ่ะ เนี่ยประมาณร้อยเมตร ร้อยเมตรก็ประมาณนี้ฮะ เราจะเจาะจากระยะไกลนะครับ หรือว่าใครอยากจะเจาะแบบระยะใกล้กว่านี้ก็ได้นะฮะ อ่ะ เราจะเจาะที่กำแพงเลเวลหนึ่งนะครับผม กำแพงเลเวลหนึ่ง แล้วก็เราจะไล่ step ไปเรื่อยๆ สิ่งที่ควรพกมานะครับผม ควรจะมีตัว อ่า Weapon Cleaning นะครับผม ชุดซ่อมปืนนะ เพราะไอชุดล้างปืนนะฮะ ติดมาด้วยนะ เพราะว่าเราจะใช้ในการ เราจะใช้ Barrett ในการยิงต่อเนื่องนะครับ มันจะทำให้ มันจะทำให้ปืนน่ะ พังเร็วมากนะฮะ โอเค เรามาเริ่มเจาะกันเลยฮะ โอ้ย นก กำแพงเลเวลหนึ่งนะฮะ ระยะหนึ่งร้อยเมตรฮะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่งแม็กครับผม สิบนัด สิบเอ็ดนัดนะครับ สำหรับกำแพงเลเวลหนึ่ง สิบเอ็ดนัด เปอร์เซ็นต์ปืนจะยุบลงไปอยู่ที่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เรามาดูที่ กำแพงเลเวลสองฮะ ที่ระยะหนึ่งร้อยเมตร เช่นเดียวกันฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สองแม็กครับ สามแม็กครับ สามสิบสี่ สามสิบหกนัดครับ ค่อนข้างจะใช้เยอะอยู่ครับสำหรับ อ่ากำแพงเลเวลสอง เลเวลสาม กำแพงที่ระยะห้าเมตรหมดเลยฮะ อ่า ความยาวห้าเมตรนะฮะ หนึ่งแม็กครับ สองแม็กครับ แจมนะครับปืน ตอนนี้เข้าไปแล้ว สี่แม็กแล้วฮะ ห้าแม็กแล้วครับ หกแม็กครับ ประมาณหกสิบเอ็ดนัดฮะ หกสิบเอ็ดนัด ค่อนข้างจะใช้เยอะอยู่นะฮะ ส่วนกำแพงพวกเนี้ย เจาะเข้าเหมือนกันครับ แต่ก็คือเจาะระยะไกลก็ได้เหมือนกัน แต่มันจะเจาะเข้าช้ามากครับ เห็นไหมนัดประมาณละสามสิบกำแพงนี้น่าจะใช้ไม่คุ้มครับ สอง กำแพงสี่และกำแพงห้าใช้บาเรตในการเจาะไม่คุ้มนะครับผม แต่ถามว่ากี่นัด อ่า เกิน เจ็ดสิบ นัดขึ้นไป เกิน เจ็ด แม็กขึ้นไปแน่นอนฮะ นี่ฮะ ถ้าเจาะแนะนำให้เจาะพวกกำแพงหนึ่ง สอง หรือกำแพงสามครับผม แค่สามขั้นแรกนะฮะ ได้วิธีการเจาะ สมมติถ้าเจอกำแพงน้อยๆอย่างเงี้ย เลือดมันจะมาแค่ หนึ่งพัน นะฮะ หกร้อย นะ ยิ่งเป็นเลเวลหนึ่งเลือดสองร้อยนี่เจาะไม่ถึงแม็กฮะ เต็มที่ก็น่าจะประมาณหนึ่งแม็กฮะ ประมาณนั้น โอเคครับทุกคน แล้วตอนนี้เราก็จะมา test ให้ดู damage ตอนที่เราเจาะใกล้ๆนะครับว่า damage มันเข้าแล้วทะลุทะลวงแค่ไหนนะฮะ อย่างตัวนี้เลือด สองเจ็ดห้า นะฮะ ผมยิงระยะใกล้ๆเลย หนึ่งแม็กนะฮะ ยิงใกล้ๆ กำแพงเลเวลสองนะฮะ สองแม็กแล้วครับ ยี่สิบนัด สามสิบนัดครับ สามสิบสี่นัดครับ แล้วที่เลเวลสามนะฮะ อ้าวลืมซ่อมปืนนะฮะ ปืนพังไวมากครับ ถ้ายิงต่อเนื่องรัวๆ โอเค มาต่อฮะ แม็กแรก หนึ่งแม็ก สองแม็กครับ สามแม็กครับ ประมาณสองแม็กกว่าๆต้องซ่อมปืนแล้วสี่แม็กครับ อ่ะสามแม็กใช่ไหมสามแม็กหรือสี่แม็กผมลืมฮะเดี๋ยวไปย้อนหลังดูในคลิปครับ ถ้าใครนับอยู่ก็ช่วยผมนับด้วยนะฮะอ่ะตัวนี้น่าจะเป็นแม็กที่สี่ป่ะประมาณสี่สิบเจ็ดนัดฮะสี่สิบเจ็ดนัดหรือเป็นห้าสิบเจ็ดนัดนี่แหละอันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องแม็กต้องไปนับดูในคลิปอีกทีนึงครับผมก็ส่วนสองกำแพงนี้ผมจะไม่เจาะให้ดูแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันไม่คุ้มที่จะเอาไปเจาะครับต้องใช้กระสุนบาเลตเยอะมากนะนะฮะหนึ่งนัดประมาณยี่สิบ damage นะฮะสำหรับกำแพงเลเวลห้าก็ยี่สิบ damage เท่ากันฮะประมาณนั้นโดยประมาณประมาณยี่สิบ damage อันนี้ประมาณสิบแปด damage อันนี้ยี่สิบ damage ถ้าคุณมีกระสุน Barrett เยอะนะฮะผมมันข้อดีของการเจาะเลือกกระสุน Barrett ไงคือมันไวฮะแล้วสามารถเราเจาะจากระยะปลอดภัยได้ แต่ถ้าใครชอบไขก็ไขก็ได้ฮะ ไม่ผิดกติกาอะไรทั้งสิ้นฮะ แล้วอย่างเราเจอ บ้านที่ทำสองชั้นอย่างนี้ อ่า จะมีพวกบ้านทำสองชั้นอย่างนี้ฮะ อ่า นี่ฮะ บ้านทำสองชั้นอย่างนี้ อ่ะ สิบเอ็ดนัดแรงเพลิงฮะ แล้วมาดูบ้านที่เป็นสองชั้นอย่างนี้นะฮะ เราเจาะกำแพงหน้านะฮะ ดูฮะ กำแพงหลังแตกไปแล้วครับผม กำแพงหน้าเหลือสี่ ซึ่งยังไม่หมดแม็กด้วยซ้ำ เนี่ยฮะ ประมาณสิบนัด กำแพงด้านหลังแตกไปแล้ว กำแพงหน้ายังไม่แตกเลยฮะ หนึ่งแม็กครับ สำหรับกำแพงเลเวลหนึ่ง เพราะฉะนั้น ในสถานการณ์นี้คือว่า สำหรับเจ้า Barrett เอ็ม แปดสอง นะครับผม เอาไปเจาะบ้าน อ่า อย่างไหนคุ้มที่สุด บ้านเลเวลหนึ่งครับ ที่กำแพงเลเวลหนึ่ง เจาะจะคุ้มสุดครับ แล้วไวมาก เจาะคุ้มสุดแล้วไวมากครับ ถ้าเจอกำแพง บางบ้านเนี้ยจะสร้างตามไหล่เขาหรือว่าตามเขาเนี้ย มันจะมีพวกซี่เล็กซี่น้อยอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งซี่เล็กซี่น้อยอย่างเงี้ย มันเจาะไวมากฮะ อ่ะ เรามาดูกันฮะ ว่า เมื่อกี้กำแพงห้าเมตรใช่ไหมฮะ ใช้ในการเจาะหนึ่งแม็ก คุณมาดูกันว่ากำแพงที่เป็นซี่สองเมตรอย่างนี้ จะใช้ถึงหนึ่งแม็กหรือเปล่า เจ็ดนัดนะฮะ ทุ่นมาสามนัดนะฮะ ประมาณนั้นฮะ งั้น เพราะฉะนั้นคือถ้าใครมีกระสุน Barrett เยอะ แบก Barrett ออกไปเจาะเลยฮะ ถ้าเราจะ raid จริงๆนะฮะ หนึ่งคือทำไมต้องใช้ Barrett เจาะ เพราะว่า มันหาง่ายกว่า ซี โฟร์ ฮะ <laughs> หรือว่าบางทีมอาจจะมีคนไขไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ ทีมไขไม่มีคนไขอย่างเงี้ย แต่อยาก raid อยากเล่นนะฮะ ก็แนะนำ Barrett ครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ ดีมากครับ แล้วก็ยังมีคนสงสัยว่า นะฮะ ผมก็สงสัยเองแหละ แล้วถ้าเป็นตัวบ้านล่ะ ถ้าเป็นบ้านอย่างนี้ฮะ เรามาดูนะฮะ ตัวบ้านเลือด สามพัน นะครับผม ฟาวเลือด สามพัน เท่ากันนะ ถ้าเลือกยิงฟาว หนึ่งนัดประมาณ ห้าสิบ damage ครับ เลือกยิงบ้าน หนึ่งนัด สองเก้าห้าสอง สองเก้าห้าสอง สองเก้าห้าหนึ่ง ไม่ต่างกันนะครับผม damage ประมาณ อ่ะ ถ้าตีรวมๆเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณ ห้าสิบ damage ต่อหนึ่งนัดนะฮะ บวกลบคูณหารไป สามพัน ต้องใช้เวลาเจาะค่อนข้างนานเหมือนกันครับ ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ นัดรวมขึ้นไปนะฮะ ถามว่า ยิงได้ไหมถ้ากระสุนคุณเหลือเจาะไปฮะ <laughs> แต่ส่วนมากเข้ามาบ้านพวกนี้ก็จะจะไขเอาจะง่ายกว่านะครับผมโอเคครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะฮะในการที่ผมใช้เจาะบ้านอยู่ในแพทปัจจุบันนะครับผม บางคนอาจจะใช้วิธีนี้อยู่แล้วบางคนอาจจะไม่ทราบบางคนอาจจะไม่รู้นะครับบางคนอาจจะไม่รู้ว่าต้องใช้เจาะกี่นัดอะไรยังไงครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ การใช้ Barrett เจาะต้องเป็นอ่าเขาเรียกอะไรคุณต้องมีทรัพยากรในเพียงพอในการเจาะด้วยครับเพราะว่าอย่างถ้าคุณเล่นเซิร์ฟคูณน้อยๆอย่างเงี้ย แน่นอนว่าตัวปืน Barrett หายาก กระสุน Barrett หายากนะฮะ คุณจะมาเจาะอ่าสุรุ่ยสุร่ายก็ไม่ใช่นะครับผมแต่ถ้าคุณอยากเจาะปุ๊บแล้วเพื่อเอาของไปต่อยอดก็ได้เหมือนกันนะครับผมมันอยู่ที่การตัดสินใจของทุกคนนะครับผมว่าจะเลือกใช้วิธีการเจาะแบบไหนจะไขเข้าจะเอา ซี โฟร์ ระเบิดจะเอาเคมอ อ่าจะ เอาขวานทุบลูกซองยิงแล้วแต่สุดแต่แล้วแต่ละคนนะครับว่าจะใช้วิธีทริคในการเจาะบ้านผู้เล่นท่านอื่นยังไงนะครับผมก็ยังไงฝากคลิปนี้ว่าอ่า ลองไปเรื่อยนะครับผม ยังไงค่ะถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมงั้นก็เดี๋ยว เจออะไรใหม่ๆที่ผมลองแล้วเอ้ยมัน work มันโอเคมันสามารถใช้ได้จริงนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาแชร์กันอีกทีนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ อี พี นี้ไปก่อนครับสวัสดีทุกคนนะครับ